หยาดน้ำตาหยดเพาะ เกาะเรียวหญ้า ลงมหานาทีเรื่อยรี่ไหล ทุกหมองหม่นอนธการกลางม่านใจ กลับโปร่งใสด้วยแสง แห่งตะวัน ต้นไม้โอบกอดกายไว้ทั่วป่า และท้องฟ้าห่มห้อมพร้อมรุ้งฝัน ทั้งปลอบโยนเยียวยาสารพัน นวลพระจันทร์เรืองรอง ให้มองดู ดาวเป็นเพื่อนฟังคำรำพันหลาก ลมรับฝากหอบคำรำพันสู่ ก้อนเมฆลอยคอยสดับดาวรับรู้ เงียบเงียบอยู่กับเรา เข้าใจดี ขุนเขาตั้งตระหง่านนิ่ง ให้พิงพัก ปัญหาหนักใดๆก็คลายคลี่ ด้วยคลื่นคลั่งทะเลคร่าซัดราคี ต่อแต่นี้จะอยู่ได้แม้ภัยมา ฝนส่างให้รู้ว่าต้องซาโศก โลกทั้งโลกเป็นเพื่อนเราแล้วเจ้าข้า ทุกต่อใยไม่ต้องหมองน้ำตา ได้เวลาพักผ่อนนอนตักดิน เจ้านกไพรร้องเพลงครื้นเครงนัก เล่าเรื่องรักนอกป่าปกยามผกผิน เจ้าผีเสื้อตัวน้อยพลอยได้ยิน ก้างปีกบินดูบ้างอยากเจ้านก ดอกไม้ปริขั้วโรย แล้วโปรยร่วง ทุกช่อรวงเกลื่อนราวฝนดาวตก ทุกสะเทือนดอกไม้ไหวสะทก แลเห็นอกไหวหวั่น ในวันทุกข์ ธรรมชาติบำบัดใจ ให้แข็งแกร่ง เหมือนมีแรงใจมอบมาปลอบปลุก เป็นภูมิคุ้มกันใจเมื่อภัยรุก ทุกสิ่งสุขพร้อมบรรเทา รอเรามอง บทกวีภูมิคุ้มใจใกล้ตัวโดยโพระดก รางวัลชมเชยระดับเยาวชนจากการประกวดบทกวีภูมิคุ้มใจในวันทุกข์
โพระดกปัจจุบันเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สนใจเขียนกวีนิพนธ์มาตั้งแต่เรียนมัธยมศึกษาตอนต้น นอกจากจะเรียนรู้บทกวีจากตำราเริงรมย์ต่างๆแล้ว ยังเรียนรู้จากกลอนเพลงชาวบ้านที่หลงรักมาตั้งแต่เยาว์ โดยเฉพาะลูกคู่ลำตัด จนโพระดกกลายมาเป็นนกในหัวใจ และเป็นที่มาบทกวีของข้าพเจ้าที่ท่านได้อ่านในเล่มนี้